สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะ กรีดยางตอนตี 5 ค่ะ มื้อนี้สองป่าจ้ะ ป่านี้ป่าที่สอง ลงตี 5 ป่าแรกลงตี 1 มื้อนี้อากาศเย็นจ้า อากาศเริ่มเย็นแล้ว ป่านี้สิแล้วจักโมงบุ กำลังลง วันนี้ปลอดฝนจ้ะ คือสิบ่มีฝนดอกมื้อนี้ กรีดง่าย เมื่อวานกรีดยาก มื้อนี้กรีดง่าย กรีดยากย้อนว่ามันได้คว่ำถ้วย ฝนบ่ตกใส่มันก็กรีดง่าย ไหลนำมีดเร็วอยู่จ้ะ มีดคมกรีดง่ายมาก